เธอจะมาเธอจะมา
นู่นไงนู่นไง
เฮ้ยนั่น
พี่แบงค์ป่ะพี่แบงค์ป่ะ
ไม่นะติดพี่แบงค์มาใครอ่ะ
ควงสาวมาด้วย
อันจะเจ๊
อันนี้อิจฉาเฮ้ยอ่าเฮ้ย
มาแล้วแบงค์มานี่เร็วเป็นไงบ้าง ลูกเสือเขาไม่จับมือขวายื่นซ้ายมาจับมือกันบ้านเฮ้ย
ไม่ใช่เสือนี่เป็นลูกแมว
แมว
ร้องด้วยเพราะกลับมา
แค่เหมียวหรือเปล่า
ไม่ใช่แต่ว่าเรากลับมาจากลอนดอน
ใครมาใคร
กลับมาจากลอนดอน
มากับใคร
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่คนเดียว
ใครใครมา
ว่ามีสาวมาด้วย
พาลูกกลับมาด้วย
ไม่ใช่บอกให้เลยว่า
คุณไปหิ้วลูกมาแล้ว
คนนี้ไม่ธรรมดามาก
ทำไมครับ
เพราะว่าเขามีความแซ่บมาก
มีคนเดี๋ยว มีคนแซ่บกว่าคุณอีกเหรอ มีอีกนะ
สวัสดีครับ
น้องเอ๋ย
เขามีท่าประจำเขามีท่าประจำด้วยนะแบบไปไปเตรียมให้อยู่ที่ลอนดอน
ถูกต้อง
หนึ่งสองสาม
เออปกติคุณไม่เบาขนาดนี้นะ
ไม่ไม่
ปกติมันต้องแรงกว่านี้
ให้ซีน้อง
ไม่เจอพี่แบงค์สะบัดไปหนูก็
นี่ไปเจอที่ลอนดอนเหรอ
ใช่แล้วคือไปเจอกันโดยบังเอิญ
อ๋อแล้วเอ๋ยไปทำอะไร
ฮะ
ไปทำอะไร
ไปกวาดพื้น เช็ดเช็ดพื้นเช็ดพื้น
แล้ววันนี้ยังไง
คือพาแขกรับเชิญมาด้วยวันนี้เนื่องจากหนุ่มตูนไม่อยู่
เพราะว่าคิดถึงทุกคนมากคิดถึงทุกคนมากแล้วจริงๆแล้วคือ
เดี๋ยวของฝาก
ให้มาแล้วไงเป็นเชื้อผู้ดีอังกฤษเพราะว่าเราไปเมืองผู้ดีมาก็ต้องเอาเชื้อผู้ดีอังกฤษมาให้ทุกคน ก็ดูนิ่งครับ
เราปล่อยเขาได้เหรอ
โอเคไม่ไม่ไม่ก็คือว่าเราก็ไปเที่ยวมาแล้วแล้วก็มีภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนแล้วด้วยใช่แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเที่ยวกันดีกว่าเพราะเราอยู่ที่งานแคทถูกไหม
ใช่
เออเราก็ต้องมาช้อปปิ้งกัน
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง